สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับ เป็นรุ่น M4 นะครับ รุ่น M4 รุ่น M4 นะครับ รุ่น M4 เป็นงานไม้ประดู่นะครับ เป็นตัวงานยิงเร็วนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะไม่มีสิ่งกีดขวางข้างหลังนะครับ จะไม่มีหงอนเหมือนตัวมือสอดนะครับ ก็คือเอาไว้ยิงเร็วยิงปลาผุดนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้นะครับ เวลายกขึ้นมานะครับ แก้มแนบปุ๊บสายตาจะตรงกับแนวยิงพอดีนะครับ แนวเล็งจะตรงกับแนวเล็งนะครับ สายตาก็ จะทำให้เรายิงได้เร็วนะครับ ตัวนี้ ยิงได้เร็วขึ้นนะครับ รุ่น M4 นะครับใครอยากได้รุ่นนี้ราคา 2,000 นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับ เราจะส่งให้ฟรีนะครับ จ่ายปลายทางได้เลยนะครับ ในราคา 2,000 นะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้ตามนี้นะครับ มีลูกดอกให้ 1 ลูก มีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ ยาง 1 ชุด แล้วก็ในชุดนี้เราจะให้ roller ไปด้วยเลยนะครับเราแถม roller ไปให้ในชุดนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อฝากไปก่อนเลย 0972688650 นะครับ 0972688650 นะครับ เบอร์โทร ครับมีคนคอยรับอยู่ตลอดนะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดนะครับ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ตัวงานก็เป็นงานไม้ประดู่ไก Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ไกเรามีรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ไกเราจะมีตัว Easy Lock นะครับ ตัวนี้เพื่อช่วยล็อกนะครับผลักลูกดอกเข้ามาชนแล้วก็กดตัว Easy Lock ช่วยนะครับ แล้วก็จะมี safe นะครับ ป้องกันการลั่นนะครับ เวลาเราใส่ลูกดอกเข้าไป ก่อนจะขึ้นยางเราก็ safe ไว้นะครับ เวลาเราขึ้นต้นไม้ย้ายต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ลงยางเราก็ขึ้น safe ไว้นะครับ เนี่ยครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายตัวนะครับ ก็ safe ไว้ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมเลยนะครับ อย่าไปถอดไปรื้อภายในนะครับ ให้ถอดแค่น็อตออก3ตัวนะครับ แล้วก็ยกไกออกมานะครับ ส่งกลับมาได้เลยนะครับ ซ่อมฟรีนะครับ ซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ ลูกค้าออกเฉพาะค่าส่งนะครับ ลูกค้าจะได้ออกเฉพาะค่าส่งไปกลับนะครับ ในการซ่อมในการดูแลเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ถ้าได้เปลี่ยนตัวใหม่เราก็เปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหาในอนาคตได้นะครับ เพราะเรากล้ารับประกันให้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราออกแบบกลไกภายในมาอย่างดีนะครับ ไม่มีทางที่จะลั่นได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ ไม่มีทางที่จะลั่นเองได้นะครับ แล้วก็วัสดุเกรดสแตนเลสที่นำมาทำจะเป็นเกรดแข็งนะครับ ไม่สามารถสึกหรอได้ง่ายๆนะครับ ก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับรางเป็นราง K1 นะครับเดี๋ยวมาดูราง K1 ราง K1 ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูรับสาย PE ตรงนี้นะครับเราใช้งานนะครับ เราก็เอาสาย PE เข้าไปในรูนี้ข้างล่างนี้นะครับ ลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับ รูข้างล่างเอาไว้ใส่สาย PE นะครับ เราก็จะเหน็บสาย PE ลงไปในร่องรางเลยจะไม่ถึงหน้าไกนะครับ ฝังสายไว้ใต้ลูกดอกนะครับ สาย PE จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาใช้งานเอาสาย PE ไว้ใต้ลูกดอก แล้วก็เอาลูกดอกทับลงไปนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ เวลาเรายิงนะครับ ลูกดอกมันจะคุมไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะพุ่งออกมาผ่านปีกผ่านยางไปแล้วนะครับ มันก็จะออกจากทางปลายหมดนะครับ มันจะไหลออกทางปลายหมด จะพุ่งออกทางปลายหมดเลยนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนเหมือนเราเอาพาดไว้ข้างนอกนะครับ ก็ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อน ไปพันกับปีกกับยางเลยนะครับ มันก็จะออกข้างหน้าหมดปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ ผมใช้งานเองมาตลอดนะครับ ผลิตมาหลายปีแล้วครับตัวนี้ราง K1 ตั้งแต่เป็นเจนเก่านะครับ เป็นข้างบนโค้งๆนะครับ ตอนนี้ก็ออกแบบให้มันเป็นเหลี่ยมเพื่อความแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ก็จนเป็นเจนนี้นะครับ ตั้งแต่ใช้งานมาก็ยังไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ผมกล้ารับประกันให้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ เอาไปก็ยิงได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องลูกดอกจะดีดกลับนะครับ ตัวนี้ปลอดภัย 100% นะครับ ผมยิงเองตลอดใช้เองตลอดนะครับ รุ่น M4 นะครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับ ทำไมถึงตั้งชื่อว่ามันเป็นรุ่น M4 นะครับ ทั้งที่มันไม่เหมือนนะครับ ก็ แรงบันดาลใจในการออกแบบมันก็เป็นท้ายต่อ M4 นะครับ เป็นท้ายเหล็กนะครับ มันก็จะต่อ มันก็จะตรงมาอย่างนี้นะครับ เป็นท้าย ลงมาตรงนี้แล้วก็ออกมาเป็นท้ายนะครับ แต่ว่าเราก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อความแข็งแรง เพราะว่างานเราเป็นงานไม้ไม่ใช่งานเหล็กนะครับ ก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะไม่มีโอกาสที่มันจะแตกหักได้นะครับ มันก็จะแข็งแรง แต่ว่ายังมีน้ำหนักเบานะครับ ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ น้ำหนักก็จะเบานะครับ ตรงรูตรงนี้มันจะเหลือท้ายแค่นิดเดียวนะครับ ก็น้ำหนักเบาแล้วก็เล็งง่ายนะครับ แนวเล็งก็จะตรงกับสายตาพอดีนะครับ แนวรางเนี่ยเวลาเอาแก้มแนบปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่ต้องขยับเลยครับ มันจะพอดีมากๆนะครับ ตัวนี้ เลยทำให้มันยิงเร็วส่วนมากนะครับ ผมจะเอาไปยิงปลาผุดนะครับ ยิงปลาสวายยิงปลากายอย่างนี้นะครับ ผุด ยิงเร็วๆยกยิงขึ้นมาเร็วๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับนะส่วนเอาไปยิงปลาลอยปลาอะไรก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ เพราะขนาด ยิงเร็วก็ยังยิงได้ดีนะครับ ก็เอาไปยิงปลาลอย ยิงปลาทั่วไปเนี่ย ก็หายห่วงนะครับ แล้วก็เรื่องความแม่นยำก็ไม่ต้องสืบนะครับไอ้ราง K1 เนี่ยแม่นแน่นอนนะครับสำหรับยิงปลานะครับ แม่นแน่นอนนะครับ ในราคา 2,000 นะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนลูกค้าบางท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีน้ำไม่ฤดูการ ยิงปลาก็ไม่ค่อยมีที่ให้ยิงก็สั่งทำเป็น2ระบบไปก่อนได้นะครับ ทำเป็น2ระบบได้นะครับพวกนี้เพิ่มเงิน200 บาทนะครับเพิ่ม200 บาท ยิงนกได้ด้วยนะครับตัวนี้ใส่ลูกยิงนกนะครับใส่ลูกเหล็กลูกกลมครับเหมือนปืนอัดลมนะครับ ลูกปืนรถจักรยานพวกนี้นะครับ เป็นลูกขนาด5มิลนะครับสั่งทำได้นะครับตัวนี้ สั่งทำได้แค่5มิลนะครับลูกยิงนกเพราะว่าเรายังเน้นความแม่นยำในการยิงปลาอยู่นะครับเราเน้นปืนยิงปลาเราไม่เน้นยิงนกนะครับ ก็ทำได้แค่5มิลนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับในชุดยิงนกก็จะมีการเจาะฝังแม่เหล็กให้นะครับแบบนี้นะครับก็จะมีไอตัวชุดลูกเลื่อนตัวนี้นะครับชุดเหล็กดันลูกเนี่ยให้อันนึงนะครับแล้วก็เจาะฝังแม่เหล็กไว้กับรางนะครับแม่เหล็กจะไม่ได้ติดตรงปลายลูกเลื่อนนะครับจะไม่ได้ติดตรงปลายเหล็กดันลูกนะครับจะติดอยู่กับรางนะครับเราจะเจาะข้างรางนะครับฝังแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เราจะฝังขยับออกมาจากปลายเนี่ยประมาณ ให้ใส่ลูกเหล็กได้ประมาณ10ลูกนะครับ ผมจะใส่ลูกเข้าไป10ลูกทีเดียวเวลาเรายิงออกไปนะครับมันก็จะหวังผลได้กว่าใส่ลูกเดียวนะครับยิงออกทีเดียวเป็น10ลูกนะครับยิงเหมือนปืนลูกซองเหมือนปืนแก๊ปพวกนี้นะครับมันออกไปเยอะๆนะครับมันก็มีโอกาสหวังผลได้เยอะนะครับเรา เล็งไม่ดีมันก็โดนนะครับเล็ง บางทีมือสั่นอะไรมันก็ยังโดนนะครับเพราะว่ามันมีหลายลูกนะครับแล้วมันโดนทีหลายลูกมันก็มีโอกาสที่จะได้ตัวนะครับกว่าลูกเดียวนะครับ มีชุดเหล็กดันลูกให้แล้วก็จะมีเพิ่ม เราจะมีลูกเหล็กให้100ลูกด้วยนะครับใน2ระบบนะครับจะมีลูกกลมยิงนกให้100ลูกนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ก็ให้ไปตามนี้นะครับก็มียางมีท่อมี ปีกโรลเลอร์ตามนี้นะครับแล้วก็ให้ชุดเหล็กดันลูกแล้วก็ให้ลูกไปอีก100ลูกนะครับ100ลูกนะครับ ทั้งหมดก็จะตามนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้หมดนะครับลูกดอกลูกละ50 บาทท่อปั๊มสาย PE 100 ปอนด์ เนี่ยชุดละ100 บาทนะครับยางชุดละ100นะครับโรลเลอร์150นะครับถ้าสั่งไปพร้อมปืนนะครับถ้าสั่งแยกต่างหากก็จะ180 บาทนะครับรวมส่งนะครับโรลเลอร์นะครับมีขายหมดนะครับอุปกรณ์ ตัวเหล็กดันลูกก็มีขายนะครับลูกเหล็กอย่างลูกเหล็กก็มีขายนะครับแพ็คละ200นะครับแพ็คหนึ่ง500ลูกนะครับลูกเหล็ก ลูกกลมนะครับ ประมาณนี้ M4 ไม้ประดู่นะครับ เป็นงานไม้ประดู่งานยิงเร็วนะครับ ยิงปลาขุดนะครับน้ำหนักเบานะครับ ก็ มันจะเบากว่าไอตัวกำคอนะครับตัวนี้เบากว่ากำคอแน่นอนนะครับ ก็จะพอๆกันกับตัวไอ้มือสอด นะครับตัวมือสอดทั่วไปนะครับแต่ว่าก็จะเบากว่านิดหน่อยนะครับไม่ได้เบากว่าเยอะนะครับ แต่เบากว่าแน่นอนนะครับเบากว่ามือสอดนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับไม้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับเนื้อไม้ด้วยเนื้อไม้ก็มีส่วนนะครับ ให้ดูหลายๆมุมหน่อยนะครับ ในราคา 2,000 นะครับ ยิงปลานะครับ 2 ระบบ 2,200 นะครับ สั่งทำได้นะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอย่างที่บอกเลยนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบเซตนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีการรับประกันระบบไกให้ตลอดชีพด้วยนะครับระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสั่งซื้อไปแล้วถ้ามันมีปัญหาจะไปซ่อมที่ไหนนะครับ จะไปซื้ออุปกรณ์มาใส่ที่ไหนก็เนี่ย ทาง เราก็มี การรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ อุปกรณ์แยกก็มีนะครับ มีขายทั้งหมดนะครับ ก็ไกก็มีนะครับ ไกก็มีแยกขายนะครับ รางก็มีแยกขายนะครับ หรือจะซื้อไปเฉพาะชุดรางก็มีขายนะครับ ลองติดต่อสอบถามกันมานะครับ ถามกับแอดมินได้เลยนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ 0972688650 นะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ